กลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์เมื่อเพจดังออกมาแฉนักร้องซอฟต์ร็อกควงเมียหลวงและเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างแพร่หลาย โดยในเพจเจ๊มอยร้อยแปดออกมาโพสต์ปริศนาข้อความระบุเอาไว้ว่า เป็นผัวที่ดีไม่ได้ก็ควรเป็นพ่อที่ดีของลูกให้ได้ในชีวิตหนึ่งเถอะกราบจนหลายคนต่างพากันคาดเดาว่าอาจจะสื่อถึงคู่รักคนดังที่มีกระแสเลิกลากันในช่วงนี้หรือเปล่า ขณะที่ในเพจข่าวบันเทิงช่องแปดก็ออกมาขยี้ปมร้อนดังกล่าวโดยบอกว่ามีอยู่คู่หนึ่งที่ไม่อาจเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเจเจตรินและปิ่นเกตมณีที่ปิ่นออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้สถานะเป็นเพื่อนกันไปทายกันเองโดยคู่นี้ไม่หย่าสักทีชีวิตดาราคู่นี้ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปอยากเตือนผัวดาราท่านหนึ่งเป็นผัวที่ดีไม่ได้ก็เป็นพ่อที่ดีของลูกให้ได้บ้างสักครั้งหนึ่งในชีวิตมีครอบครัวหนึ่งตอนนี้เป็นพ่อที่ดีไม่ได้ไม่พอเป็นผัวที่ดีไม่ได้ไม่พอทุกวันนี้ยังติดชะนีไม่พอไปเที่ยวเล้าเอกมัยอีกเตือนไว้ก่อนมันจะทำให้เมียคุณไม่สามารถจะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณได้การทำพฤติกรรมแบบนี้คู่เจปิ่นโอเคแล้วส่วนอีกคู่ช่วยดูแลตัวเองด้วยอย่าคิดว่าคนอื่นไม่เห็น และต่อมาเพจข่าวบันเทิงช่องแปดยังโพสต์อีกว่าใครกันหนอนักร้องเสียงนุ่มพาเมียหลวงเมียน้อยไปเที่ยวเมืองนอกไม่นานมานี้เพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่เมียน้อยก็ไปเมียหลวงก็ไปล่าสุดคืออึ้งมากนักร้องคนนี้พาลูกเมียไปเที่ยวญี่ปุ่นเหมือนจะปกติน่ารักอบอุ่นแต่รอบสองมีแฟนคลับเห็นที่สนามบินนักร้องก็พาเมียน้อยไปซ้ำรอยเมียหลวงนะกลัวน้อยหน้านั่นเองงานนี้จะเป็นใครไปตามสืบกันดูนะจ๊ะถ้าเห็นนักร้องท่านนี้ควงสาวไปไหนมาไหนด้วยไม่ต้องสงสัยว่าเธอคือใครละเนอะแฮชแท็กนักร้องเสียงนุ่มแฮชแท็กนักร้องซอฟต์ร็อก และจากโพสต์นี้นี่เองก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นมากมายและพากันคาดเดาว่านักร้องเสียงนุ่มที่พาเมียหลวงไปเที่ยวเมืองนอกก่อนแล้วค่อยพาเมียน้อยไปซ้ำรอยเมียหลวงเป็นใครกันแน่ และเหตุนี้นี่เองทำเอาหลายคนพุ่งเป้าไปที่นักร้องเสียงนุ่มอย่างหนุ่มกะลาที่เจ้าตัวพาครอบครัวไปเที่ยวญี่ปุ่นถึงสองครั้งในหนึ่งเดือนโดยนักร้องมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าพาแม่มาญี่ปุ่นครั้งแรกเที่ยวกันพร้อมหน้าสามพี่น้องในรอบยี่สิบกว่าปี แฮชแท็กเดือนนี้ญี่ปุ่นรอบที่สอง แฮชแท็กหนุ่มกะลาและมีชาวเน็ตหลายรายเข้าไปคอมเมนต์รูปดังกล่าวเพื่อให้นักร้องหนุ่มออกมาชี้แจงโดยด่วนอาทิหวังว่าข่าวนั้นคงไม่ใช่พี่นะคะหนูอยากจะบอกว่าหนูตามพี่ตั้งแต่พี่ประกวด Hot Wave จนพี่มีลูกอย่าให้เป็นพี่เลยค่ะหนูไม่อยากผิดหวังในไอดอลของหนู หรือจะเป็นถ้าเป็นเรื่องจริงเราผิดหวังกับพี่หนุ่มมากขณะเดียวกันยังเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของหนุ่มกะลาที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเอาไว้ด้วย
คนแรกเลยจ้า แยกชิบูย่า โย คน แยกในตำนานครับผม ทางนู้นไป ร้าน วิดีโอ
ไปรักคนอื่นได้แล้ว เลิกรอเธอสักที รู้ทั้งรู้ตัวดี เธอไม่มีวันเห็นใจ ไปรักคนอื่นได้แล้ว รักใครสักคนที่ไม่ใจร้าย พอแล้วกับคำว่ารักที่งมงาย เอาหัวใจฉันคืนมา โอ้ย รอขนาดเนี้ยไม่มาแล้วมั้ง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ